ฝนตก ตกทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวก็แรง เดี๋ยวก็ค่อยนะคะ อากาศเย็นๆค่ะ นอนฟังเสียงฝนทั้งวันเลยนะคะวันนี้ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki นะคะ จะมาทำกับข้าวรอบเย็นให้เด็กๆค่ะ วันนี้ติ๊กก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้หยุดอยู่บ้านค่ะ ก็เลยเย็นแล้วก็เลยจะทำกับข้าวให้เด็กๆกิน เมื่อวานนี้ทำกับข้าวแซ่บๆของตัวเองเนาะ <laughs> วันนี้ก็จะทำกับข้าวให้เด็กๆกินมั่ง สลับผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ ติ๊กก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรให้ดูนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันของติ๊กนะคะ ก็แบบนี้แหละค่ะ ทำของตัวเองมั่ง ทำกับข้าวให้เด็กๆมั่งอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามีเวลาก็หน้าเห็ดก็เข้าป่าหาเห็ดมั่งอะไรเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ชีวิตคนอยู่เมืองนอก <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวช้อปปิ้งเหมือนคนอื่นเขาหรอกค่ะ ก็อยู่งี้แหละค่ะ ทำงานเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ทำงานบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่อยๆค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้ติ๊กจะทำอะไรนะคะ มาค่ะ มาช่วยติ๊กทำกับข้าวให้เด็กๆค่ะ มาค่ะ มาทอดหมูกันค่ะ หมูหมักนะคะ หมักเกล็ดขนมปังค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรให้เด็กๆกินนะคะ แต่ละวันก็มีนี่แหละค่ะ หมูไก่ เนื้อ วนกันอยู่นี่เลยค่ะ กับข้าวเด็กๆ เพราะมันก็ไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้นะคะ ผักอะไรพวกนี้เขาก็กินค่ะ ก็ทำให้เขากินก็หาให้เขากินทุกวันเลยค่ะ ประจำเลยค่ะ เขาจะกินเป็นสลัดนะคะ แต่อาหารหลักเขาก็มีพวกนี้แหละค่ะ พวกหมูไก่ประมาณนี้แหละค่ะ ปลา แต่แบบนี้เด็กๆชอบนะคะ เขาอร่อยค่ะ ติ๊กไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ใส่น้ำมันแค่นิดเดียวพอ ก็ปล่อยให้เขาทอดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เปิดไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากเดี๋ยว เขาจะไหม้ก่อนสุกค่ะ นี่ค่ะใกล้จะสุกแล้วนะคะ พลิกไปข้างหนึ่งแล้วค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะอีกสักพักหนึ่งก็สุกแล้วค่ะใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ แป๊บเดียวละค่ะ หมูก็ชิ้นเขาก็ชิ้นใหญ่แต่ว่าเขาไม่หนานะคะชิ้นหมูค่ะ ทอดสักพักหนึ่งก็สุกแล้วค่ะ ค่ะหมูของเด็กๆก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็มีน้ำจิ้มไก่ให้เขานะคะ น้ำจิ้มหวานค่ะแล้วก็มีผักให้เขากินคู่กันนะคะ กินกับข้าวเจ้าร้อนๆนี่แหละค่ะ เขาชอบนะคะ เห็นไหมคะมือใครบางคน หยิบผักใส่ปากไม่หยุดเลยค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ <laughs> ฝนตกทั้งวันตกตกหยุดหยุดนะคะ วันนี้ที่ฟินแลนด์นะคะ ติ๊กก็ออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะวันนี้อากาศแบบนี้นะคะก็ไปไหนไม่ได้ก็อยู่แต่ในบ้านนะคะ มาดูต้นมะเขือเทศของเรานิดนึงค่ะ โอ้ยนางล้มนะคะหักไหมเนี่ย เดี๋ยวจะได้เอา เชือกมามัดเขาไว้อยู่ค่ะ เขาออกดอกนะคะ ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะติดลูกให้ติ๊กหรือเปล่านะคะ ต้องรอดูค่ะ นี่ กลัวว่าอากาศจะเย็นก่อนแล้วก็แบบ กลัวเขาไม่ติดลูกนะคะเพราะว่าช่วงนี้ตอนเย็นก็ตอนดึกนะคะ ตอนกลางคืนก็อากาศเริ่มจะเย็นนิดหนึ่งแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่บ้านทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สะใภ้ฟินแลนด์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ติ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ